ครับวันนี้เรามาถึง
กาแฟ1971
กาแฟ ร้านกาแฟ1971หรือว่า
กาแฟลูกระเบิด
กาแฟลูกระเบิดอันนี้เครื่องบินเครื่องยนต์เครื่องบิน เดี๋ยวพี่หนุ่มนั่งเครื่องกันนะอะไรนะเครื่องปืนใหญ่ใช่ไหมครับ
พลปืนใหญ่ ไม่พลปืนใหญ่
ไอ้พลปืนใหญ่ <laughs> ไอ้พลปืนใหญ่นะครับ อยู่ที่เมืองอะไรครับ
ปักซองครับ
เมืองปากซองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองปากซอง ร้านกาแฟ1971เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกัน จะรับผลไม้ลูกไหนครับ ผลไม้มีลูกเล็กลูกใหญ่ เอาลูกนี้ครับเอาโอ้โหลูกนี้ก็รู้สึกว่าจะสุกนานแล้วครับรู้สึกว่าจะเหลืองหมดแล้ว ผลไม้ลูกนี้โอ้ลูกนั้นแตกแล้วนั่น โอ้ผลไม้หลายแท้ โอ้นี่ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลยนะครับ นี่คือภายในกันนะ บรรยากาศภายในมีชั้นสองด้วยนะ ใช่ไหมปะ มีชั้นสองด้วยดูชั้นสองกัน ยัดเข้าไหนเนี่ยชั้นสองอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ว้าว นี่เหมือนป้อมปราการเล็กๆ
ให้ลูกอ่ะ
เดี๋ยวซื้อบักนัดไปฝาก เด้อนี่ บักนัด <laughs>
เดี๋ยวผมจะไปนั่งตรงนี้
นี่ไม่ใช่อะไรกาแฟลี้ลับนะครับ ไอ้เหี้ย
สวยไหม
สวยสวย เราเข้าสู่ป้อมปราการแล้ว
ผมกินได้ทั้งวันอ่ะ กาแฟ
<laughs> เดี๋ยวเก็บฟักทองลูกนี้ไปฝากนะครับ ฟักทองอะไรนะ
ลูกระเบิด
อาจารย์เอก ฟักแฟงวะบักแฟงวะเนี่ย เดี๋ยวเก็บบักแฟงไปฝาก บักแฟงนะบักแฟง เนี่ยบักแฟงสองลูก <laughs> บักแฟงสองหน่วย
กาแฟ